อ่ะไปเลยครับวิ่งไปเลยครับเร็ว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 วิ่งเลยครับ เจอแล้วเจอแล้วทางนี้พี่ชิโน่เร็วๆโอ้โหฝนก็ตกครับอุ้ยน่ากลัวมากเลยอะที่เนี้ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ป้าเอพาน้องซิโน่กับน้องเลโอมาขี่รถ เอ ที วี เราจะไปไหนกันครับซิโน่ขับเป็นไหมครับ
ตุนตุนตุนซาฮู ตุนตุนตุนซาฮู ตุนตุนตุนซาฮู
เด็กๆเป็นอะไรกันครับทำไมพูดแต่ทุงทุงทุงอ่ะ
ซาฮู
เดี๋ยวทุงทุงจะมานะครับอย่าพูด
ซาฮู ตุนตุนตุนซาฮู
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆพูดแต่ทุงทุงทุงกันครับ
ซาฮู ซาฮู
เดี๋ยวซิโนริโอเป็นอะไรทำไมพูดแต่ทุงทุงอ่ะ
ตุนตุนตุนซาฮู
เพื่อนๆน้องซิโนกับน้องเลโอเป็นอะไรไม่รู้ครับพูดแต่ทุงทุงกันครับซิโนริโอครับ
ตุนตุน
ไปเอได้ยินเสียงเหมือนทุงทุงมาเลยฮะ ซิโนริโอเป็นอะไรกันครับซิโนริโอเป็นอะไร
เฮ้ยคุณคุณ
ซิโนริโอทุงทุงมาครับ ซิโนริโอทุงทุงมาทำไงดีครับ
ไปหาพี่เอฟ
ไปแอบกันตรงไหนล่ะน้องเลโอครับระวังนะเลโอครับเงียบๆครับ ทุงทุงมาแล้วเราจะหนีไปทางไหนดีครับ เราจะขึ้นลิงเหรอครับเจ้าคิงคองพาพี่ซิโน่หนีด้วยนะ
ป้าคิงคองไวกว่าใช่ไหม
ใช่ครับคิงคองวิ่งไวกว่าครับ น้องเลโอมาแล้วขึ้นได้ไหม อ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยเร็วๆทุงทุงเดินมาแล้วนะเร็วๆอ่ะเกาะพี่ซิโน่ไว้น้องเลโอเกาะดีๆนะครับเจ้าคิงคองพาพี่ซิโน่น้องเลโอไปด้วยนะเกาะดีๆเกาะดีๆซิโน่เลโอเงียบๆทุงทุงมาแล้ว เงียบๆครับ ซิโน่เลโอทุงทุงเห็นพวกเราแล้วว่า เราต้องรีบหนีแล้วครับ ไปเลยครับวิ่งเร็วๆซิโน่ลงได้ไหมคุณแม่ช่วยด้วยครับเอาคุณแม่อย่าเพิ่งไปเก็บมะม่วง โอ้โหมะม่วงทำไมลูกใหญ่ขนาดเนี้ยอุ้ยน้องเลโอเร็วๆฮะ โอ้มะม่วงลูกใหญ่มากเลยครับ เอาคุณแม่ไม่หนักเหรอ มะม่วงที่นี่ลูกเบามากอ่ะโอ้พี่ซิโน่ก็ถือไว้หนักไหมครับ
ไม่หนัก
โอ้
เอาไปเก็บก่อน
เดี๋ยวทุงทุงเห็นเราจะถือไปไม่ได้นะทุงทุงเขาเห็นมะม่วงนะโอ้มะม่วงที่นี่ลูกใหญ่มากเลยครับอยู่ตรงนี้นานไม่ได้ทุงทุงเห็น อ่ะไปเลยครับวิ่งไปเลยครับเร็วเร็วเร็ววิ่งเลยครับ เจอแล้วเจอแล้วทางนี้พี่ชิโน่เร็วๆโอ้โหฝนก็ตกครับอุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะที่เนี้ย โอ้ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะที่นี่ที่ไหนอะ เราวิ่งมาที่ไหนเนี่ยเพื่อนๆครับทุงทุงตามมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปเอตามหาพี่ซิโน่กับน้องเลโอก่อนนะครับไม่รู้ไปไหนเนี่ยโอ้ทุงทุงตามพวกเรามาตลอดเลยครับทำยังไงกันดีครับแย่แล้วครับเพื่อนๆตอนนี้เกิดเหตุการณ์ประหลาดมากนะครับท้องฟ้าปั่นป่วนมากเลยอะ ฝนตกหนักเลยครับ เจ้าทุงทุงตามล่าพวกเราไม่หยุดเลยอะเราจะทำยังไงกันดีครับ ช่วยบอกเราด้วยนะแย่แล้วครับตอนนี้พวกแกะเขาหลบฝนหนีเจ้าทุงทุงนะครับตอนนี้ทุงทุงอยู่ในฟาร์มแกะครับเหมือนเจ้าทุงทุงจะเดินไปกินแกะจะทำไงกันดีครับเพื่อนๆซิโนเลโอตอนนี้ทุงทุงอยู่ในฟาร์มแกะ ใช่ครับทุงทุงจะจับแกะกินครับพวกแกะหลบอยู่ในกระท่อมหมดเลยครับ อุ้ยน่ากลัวมากตอนนี้แกะเขาหลบเจ้าทุงทุงอยู่ในกระท่อมครับเลโอจะทำไงดีอะ
แล้วแล้วแกะจะปิดยังไงอ่ะ
ก็ใช่ไง แล้วแกะจะโดนกินไหมอะ
คุณมันตัวใหญ่
น้องเลโอไล่เจ้าทุงทุงเลยเร็วๆไป เจ้าทุงทุงไปเดี๋ยวนี้ ตะโกนดังๆเลยครับบอกไปเร็วๆโอ้เจ้าทุงทุงกลัวเสียงน้องเลโอมันหนีไปแล้วครับเจ้าทุงทุงหนีไปแล้วต้องขอบคุณน้องเลโอนะครับโอ้เจ้าแกะรอดแล้วนะ เพื่อนๆเราหนีทุงทุงพ้นแล้วนะครับน้องเลโอไล่เจ้าทุงทุงไปแล้ว โอ้ ทำไมน้องเลโอตัวหนักกว่าพี่ซิโน่อะ โอ้ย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 ใครจะลงมาใครจะขึ้นอ้าย อ่าคุณแม่เล่นละโอ้โหคุณแม่ ระวังน้องซิโน่กระโดดนะ อ่ะพี่ซิโน่เขาจะตัวลอยไหมอ่ะ จะตัวหนักกว่ากันมาเลยอ้าวปลาขึ้นแล้วเฮ้ยอ้าวคุณแม่ตัวหนักกว่าอ้าวไม่ได้แล้วต้องไม่เราไม่ยอม เราไม่ยอม น้องเลโอไม่ยอมครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไว้ช่วยกันเร็วๆช่วยกันเร็วโอ้ยมาแล้วขึ้นแล้ว เกือบแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไม่ยอมนะน้องเลโอบอกไม่ยอมครับมาแล้วมาแล้ว เอาแล้วใครจะขึ้นใครจะขึ้น อ้าวเย่เราชนะแล้วซีโน่เลโอ ป้าเอ๋ได้ยินเสียงทุงทุงมาอีกแล้วอะป้าเอ๋นึกว่าหนีไปแล้วเราไปหาที่แอบมันก่อนครับเจ้าทุงเสียงเจ้าทุงทุงมาอีกแล้วครับเพื่อนๆเจ้าทุงทุงเดินมาอีกแล้วอะ เดี๋ยวป้าเอ๋พาพี่ซิโน่กับน้องเลโอไปหาที่แอบก่อนนะครับซิโน่เลโอครับเร็วๆครับหนีมาเร็ว เร็วๆเจ้าทุงทุงมา ซิโน่เลโอหนีกันเหนื่อยไหมเนี่ย ซิโน่เลโอเห็นอะไรครับ เฮ้ยเพื่อนๆอะไรครับ เฮ้ยหรือว่าเจ้าทุงทุงมัน กินขาคนครับ เฮ้ยเราทำไงกันดีอะ เฮ้ยวางไว้วางไว้ซิโนเลโอคุณแม่ต้องรีบหนีแล้วนะเจ้าทุงทุงมันมามันเห็นพวกเราแล้วครับเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆ เฮ้ยเพื่อนๆขาคนครับเจ้าทุงทุงมันกินทิ้งไว้ครับเฮ้ยเจ้าทุงทุงมาแล้ว เจ้ากวาง เงียบๆกันนะอย่าดังเจ้าทุงทุงมาแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเจ้าทุงทุงเดินมาหากวางครับ เฮ้ยมันจะกินกวางหรือเปล่าเนี่ยกวางเงียบๆนะเดี๋ยวป้าเอ๋จะไปตามพี่ซิโน่กับน้องเลโอมาไล่เจ้าทุงทุงก่อนนะครับเดี๋ยวมาช่วยนะน้องเลโอครับ เมื่อกี้ป้าเอ๋เห็นเจ้าทุงทุงจะมากินกวางอ่ะเราไปช่วยกวางกันดีไหมครับ ไปช่วยกันไล่เจ้าทุงทุงนะครับเร็วๆครับพี่น้องน้องเลโอครับมาเร็วๆครับเร็วๆเจ้าทุงทุงมาแล้วนั่นน่ะมันอยู่ตรงนู้นนะมันมาแล้วครับแล้วเจ้ากวางอยู่ตรงเนี้ยจะรอดไหมอะซีโน่ช่วยน้องไล่เจ้าทุงทุงด้วย
ออกไปอย่างนี้นะเจ้าทุงทุง
ซีโน่เลโอช่วยกันไล่เจ้าทุงทุงเลยครับ
เฮ้ย
เจ้าทุงทุงไปแล้ว เจ้าทุงทุงหนีไปแล้วครับเจ้ากวางรอดแล้วนะให้อาหารกวางกันนะครับซีโน่เลโอ
Okay.
อ้าวน้องเลโอไปให้อาหารกวางละเจ้ากวางรอดจากเจ้าทุงทุงแล้วนะโอ้ยเจ้ากวางหิวอ่ะ
เฮ้ย
อยู่กันหลายตัวเลยครับกวางเขาหลบเจ้าทุงทุงอยู่ในนี้หลายตัวเลยครับน้องเลโอกับพี่ซิโน่ช่วยไว้นะไม่งั้นจะโดนเจ้าทุงทุงจับกินนะครับดูว่ากวางเขาหิวมากเลยนะเขาไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วครับ หลบเจ้าทุงทุงมาเนี่ยเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวให้อาหารกวางกันก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องซีโน่น้องเลโอ YouTube ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับน้องเลโอน้องซีโน่บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับเจ้ากวาง
กูเลือกกินด้วยนะเลือกกินตัวนี้ย่าตัวนั้นไม่เอา